ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็น เรื่องที่ได้ เริ่มต้นใหม่เมื่อวานนี้ คือคำชี้แจงและบทส่งท้าย สูตรของเว่ยหลางนะครับ คำชี้แจงที่ว่าก็คือคำชี้แจงของท่านพุทธทาสภิกขุนะครับ เกี่ยวกับการศึกษา สูตรของเว่ยหลาง ซึ่งท่านพุทธทาสได้ชี้แจงไว้นะครับ เอ่อ เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าสามศูนย์ นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ ผมก็เอามาอ่าน เพื่อให้ท่านได้เข้าใจ เอ่อ เอ่อ สูตรของเว่ยหลางและกระจ่างแจ้งยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็มาเริ่มหัวข้อใหม่ชื่อว่า พุทธวิวัฒน์ พุทธวิวัฒน์ โดยมีหัวข้อรองชื่อว่าเริ่มต้นในอินเดียสู่จีนและญี่ปุ่น วิถีพุทธแบบเซนในจีน นี่คือพุทธวิวัฒน์นะครับ เริ่มต้นในอินเดียสู่จีนและญี่ปุ่น วิถีพุทธแบบเซนในจีนและญี่ปุ่นนะครับ วิวัฒนาการแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซน ในประเทศจีนและญี่ปุ่นยุคโบราณ มีหลักฐานประวัติศาสตร์ทั้งการบันทึก และจากคำบอกเล่าว่า ตลอดระยะเวลาอันยาวนานนับพันปี พุทธศาสนานิกายนี้มีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเช่นเดียวกับ พุทธศาสนานิกายเถรวาท นั่นก็หมายความว่ามีผู้สนใจศึกษาและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของนิกายนี้ เป็นจำนวนมาก แต่ในที่สุดพุทธศาสนานิกชน ทั้งในประเทศจีนและญี่ปุ่น ให้ความสนใจรวมทั้งศรัทธาต่อพุทธศาสนานิกายนี้น้อยลงจนเกือบจะหมดสิ้น ว่าไปแล้วแม้พุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซน เริ่มต้น ในประเทศอินเดียแต่ก็มิได้หมาย แต่ก็มิได้เจริญรุ่งเรือง ในประเทศอินเดียทว่ากลับเจริญรุ่งเรืองในประเทศจีนในสมัยพุทธศตวรรษที่หก และในการต่อมาแพร่ขยายไปเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูในประเทศญี่ปุ่น กล่าวขานกันว่าเอกลักษณ์แห่งหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซน ในประเทศจีนยุคโบราณ มีความแตกต่างกับหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานิกายเถรวาทอย่างยิ่ง อาทิเช่น ผู้หวังที่จะบรรลุธรรมหรือต้องการสำเร็จมรรคผล ไม่ต้องศึกษาเล่าเรียนหรือ ปริยัติธรรมแต่อย่างใด และไม่ต้องปฏิบัติธรรมแบบหนึ่งแบบใดเป็นต้น นั่นเป็นเพราะชาวพุทธนิกายนี้ มีความเชื่อ ตาม วัชรสูตรที่ว่า ไม่มีธรรมใดที่จะต้องตรัสรู้ หรือไม่มีธรรมใดที่ต้องบรรลุถึง และไม่มีธรรมใดที่บรรลุถึงได้หรือไม่ได้ อีกทั้งผู้บรรลุธรรมและผู้ไม่บรรลุธรรมก็ไม่มีแต่อย่างใดนั่นก็คือ พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระสูตรที่ชื่อวัชระปัตยาปรมิตาสูตรหรือวัชรสูตร ที่สำคัญยิ่งก็คือชาวพุทธนิกายนี้ต้องประจักษ์แจ้งว่าภาษาและถ้อยคำหรือการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าแบบใดก็มิอาจทำให้ผู้ปฏิบัติบรรลุมรรคผลใดๆได้ เพราะธรรมที่พระพุทธเจ้ารู้นั้นเป็นธรรมที่อยู่ เหนือเหตุผล อีกทั้ง อยู่เหนือถ้อยคำและภาษา ตลอดถึงเหนือทฤษฎีหรือเหนือพระสูตรหรือคัมภีร์ใดๆอีกด้วย ผู้ใดประจักษ์แจ้งอย่างถ่องแท้ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของกายและจิต ว่าไร้ลักษณะและไร้สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติกายและจิต ผู้ที่ตระหนักรู้ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของกายและจิตดังกล่าว ย่อมประจักษ์แจ้งต่อไปอีกว่าสรรพสิ่งบนโลกมิอาจใช้ถ้อยคำ หรือใช้คำพูดและภาษาใดๆอธิบายลักษณะและสภาวะว่าเป็นเช่นนั้น หรือไม่เป็นเช่นนี้หรือไม่เป็นเช่นนี้ ได้ ขอย้อนกล่าวถึงพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซนในประเทศจีนอีกครั้งว่า เริ่มต้นและบุกเบิกโดยพระโพธิธรรม ผู้เป็นพระสังฆนายกองค์ที่ ยี่สิบแปด ของอินเดีย และต่อมาท่านเดินทางจากอินเดียมาเผยแผ่หลักธรรมคำสอนนิกายนี้ในประเทศจีน เล่าขานกันว่าพระโพธิธรรม นั่งบำเพ็ญ เพียรอยู่ในถ้ำภาคเหนือทางภาคเหนือ ของจีน เป็นเวลายาวนานถึงเก้าปีโดยไม่พูดสนทจา สนทนากับผู้ใด แต่ในที่สุดท่านก็รับอาราธนาออกมาพำนักที่วัดเส้าหลิน ในการต่อมาท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งพระสังฆนายกองค์ที่หนึ่งของจีน ทั้งนี้ในการต่อมา กลายเป็น ผู้มีอิทธิพลและมีบทบาทสำคัญยิ่ง ต่อวงการพุทธศาสนาทั้งในประเทศจีนและในประเทศญี่ปุ่น คุณูปการที่สำคัญยิ่งก็คือพระโพธิธรรมเป็นผู้ที่เริ่มต้นบุกเบิกและเป็นผู้วางรากฐานพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนในประเทศจีน ด้วยการประกาศหลักธรรมคำสอนแนวใหม่นั่นก็คือคำสอนที่ผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ต้องปฏิบัติธรรมเพื่อให้บังเกิดผลมรรคผล หรือการบรรลุธรรม เหนืออื่นใดไม่ต้องปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดความสำเร็จมรรคผลตามที่ผู้ปฏิบัติธรรมคิดนึกปรุงแต่ง และปฏิบัติธรรมโดยไม่อิงอาศัยพระสูตรไม่ต้องร่ำเรียนหรือศึกษาพระไตรปิฎก ให้แตกฉานเช่นการปฏิบัติของชาวพุทธเถรวาทแต่อย่างใดนะครับ ขอย้ำว่าพระโพธิธรรม ชาวจีนเรียกว่าตักมอโจซือ โจซือ คือผู้ที่มีอิทธิพล คือผู้มีอิทธิพลและมีบทบาทสำคัญยิ่ง ต่อวงการพุทธศาสนาในฐานะที่ท่านเป็นผู้ก่อตั้ง และวางหลัก พุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซน ในประเทศจีนยุคโบราณ ตำนานกล่าวว่าต้นกำเนิดของนิกายนี้ประมาณพ.ศ. หนึ่งพัน หกร้อยหกสิบสาม หนึ่งพันหกสิบสาม นะครับ ชาวพุทธ บางคนระบุว่าระหว่างปี หนึ่งพันสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดสิบหก ทั้งนี้ ในการต่อมาพระโพธิธรรมได้มอบหมายให้ศิษย์ที่ชื่อหวยโห หรือหุยเคอหุยข้อเป็นผู้สืบทอดธรรมแทน ก่อนที่ท่านจะจากประเทศจีนกลับสู่ประเทศอินเดีย สรุปว่า สรุปว่าพระโพธิธรรมคือผู้วางรากฐานพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซน ด้วยการประกาศหลักธรรมคำสอนแนวใหม่คือคำสอนที่ไม่ต้องอิงอาศัยพระสูตรและคัมภีร์ใดๆพุทธศาสนิกชนจึงกล่าวว่า ในการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของนิกายนี้เป็นการถ่ายทอดนอกคัมภีร์และพระสูตรและไม่ติดยึดอยู่กับถ้อยคำหรือตัวอักษร มรรควิธีการบรรลุธรรมของชาวพุทธนิกายนี้ อีกวิธีหนึ่งก็คือชี้ตรงเข้าสู่จิตตามมรรควิธีจากจิตสู่จิตเพื่อให้ผู้เป็นศิษย์ประจักษ์แจ้งต่อจิต ว่าของมนุษย์และสรรพสัตว์ ตามสมมุติล้วนแต่ มี สภาวะแห่งพุทธะหรือพุทธภาวะเท่าเทียมกันส่วนการเข้าถึงพุทธภาวะแห่งจิต ก็เพียงแต่มองดูธรรมชาติของกายและจิตว่าปราศจากธรรมชาติกายและจิตหรือมองดูธรรมชาติแห่งตัวตนว่าปราศจากธรรมชาติแห่งตัวตน นี่คือปฐมบทแห่งหลักธรรมคำสอนที่อาจจะถือเป็นบทสรุป ของชาวพุทธนิกายทยานะชาหรือเซนซึ่งจะขอกล่าวย้ำอีกครั้งว่าการบรรลุ ธรรมแบบชาวพุทธนิกายนี้ คือใช้มรรควิธีจากจิต สู่จิตอีกทั้งชาวพุทธนิกายนี้ บางสำนักใช้ปริศนาธรรมหรือโกงันหรือโกอานเป็นมรรควิธีในการปลุกจิตให้ตื่น รู้และ ให้ตื่นรู้ต่อจิตเดิมแท้หรือบรรลุถึงพุทธภาวะด้วยการมองดูธรรมชาติแห่งตนว่าปราศจากธรรมชาติแห่งตนนะครับ พุทธภาวะแห่งจิตของปุถุชน พุทธภาวะแห่งจิตของปุถุชนกับผู้ตรัสรู้แล้ว ไม่แตกต่างกันแต่อย่างใด และในการเข้าถึงพุทธภาวะแห่งจิตนั้น เพียงแต่มองดูธรรมชาติแห่งตนว่าไร้ธรรมชาติแห่งตัวตนไม่อาจเข้าถึงได้ด้วยตัวเหตุผลหรือด้วยตรรกะ เฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่เข้าถึงด้วยความคิดปรุงแต่งอีกทั้งไม่อาจแสวงหาพุทธะ ไม่อาจเข้าถึงอีกทั้งไม่อาจแสวงหาพุทธะได้ด้วยความรู้ แบบแบ่งแยกสรรพสิ่งเป็นคู่หรือทวิลักษณ์ เฉพาะอย่างยิ่ง มิเข้าถึงด้วยความคิดปรุงแต่ง อีกทั้งไม่อาจแสวงหาพุทธะได้ด้วยความรู้แบบแบ่งแยกสิ่ง ต่างๆเป็นสิ่งคู่หรือทวิลักษณ์ เช่น ความดีความสุขความทุกข์ บุญบาปนรกสวรรค์เป็นต้น อีกทั้งการเข้าถึงพุทธภาวะนั้นต้องอาศัยประสบการณ์ตรงของตนเองเป็นสำคัญ เกี่ยวกับสาระแห่งคำสอนของนิกายฌานธนานะหรือเซน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้อาจจะ เทียบเปรียบเทียบกับสารัตถะแห่งคำสอนของพระสังฆนายกองค์ที่หก หรือปรมาจารย์เว่ยหลางดังที่ท่านเคยอธิบายเกี่ยวกับหลักคำสอนของท่าน ว่าอิงอาศัยอยู่บนรากฐานแห่งความไร้สภาวะไร้ลักษณะแห่งสรรพสิ่งเป็นหลักสำคัญ นอกจากนี้ท่านยังกล่าวว่าในความคำสอนของฉันฉันคือเว่ยหลาง ถือความไร้ความคิดปรุงแต่งเป็นหลักการ ถือรูปไร้รูปเป็นรากฐานถืออาถาน ไร้ที่พักพิงเป็นพื้นฐาน เกี่ยวกับการสืบทอดธรรมและหลักธรรมคำสอนของปรมาจารย์เว่ยหลาง ตำนานแห่งวิวัฒนาการพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซน ในจีนและญี่ปุ่น ยุคโบราณได้บันทึกไว้ว่าก่อนที่พระ สังฆนายกเว่ยหลางดับขันหรือ เข้านิพพาน หาก ท่านได้กล่าวท่านได้กล่าว ร้อยกรอง ท่านได้กล่าวร้อยกรอง กับบรรดาสานุศิษย์ เกี่ยวกับการสืบทอดธรรมแบบนิกายทยานะชาหรือเซน และการรับมอบบาตรจีวรและสังฆติรวมการสืบทอดตำแหน่งสังฆนายกไว้ดังนี้ สำหรับหลักธรรมคำสอนของฉันเว่ยหลางทั้งหมดนับตั้งแต่ได้กล่าวเทศนาในวิหารไทฟั่น วัดไตอ่วมหรือวัดต้าฝานจนบัดนี้ จงบันทึกแล้วตัดลอกและรวบรวมเป็นหนังสือหรือเอกสาร และนำออกเผยแผ่ หรือแจกจ่ายกันไปก็ได้โดยใช้ชื่อหนังสือหรือเอกสารดังกล่าวว่าสูตรอันประกาศบนมหาบัลลังก์แห่งธรรมรส ภาษาจีนคือ ฝ่าเป้าถันจริง ฝ่าเป้าถันจริงนะครับ นี่คือ พุทธวิวัฒน์นะครับเริ่มต้นใน อินเดียสู่จีนและญี่ปุ่นนะครับ เอ่อ สำหรับหลักธรรมคำสอนของฉันเวลาทั้งหมดนับตั้งแต่ได้กล่าวเทศนาในวิหารไทฟั่น หรือวัดไต้อ่วมวัดต้า ผาน ผ่าน ตราบจนบัดนี้จงบันทึกแล้วคัดลอกและรวบรวมเป็นหนังสือหรือเอกสาร และนำออกเผยแผ่หรือแจกจ่ายกันต่อไปก็ได้โดยใช้ชื่อหนังสือหรือเอกสารดังกล่าวว่าสูตรอัน ประกาศบนมหาบัลลังก์ แห่งราชรถธรรมรส ภาษาจีนก็คือฟาเป่าถันจิง ฟาเป่าถันจิงนะครับ ฉันไว้ลางขอให้ท่านทั้งหลายจงทนุบำรุงรักษาหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายของเราอย่างทนุถนอมพระสัจธรรมที่ฉันนำมาสอนท่านทั้งหลายนี้ขอให้ท่านทั้งหลายพึงรักษาไว้ให้ยั่งยืนยาวนาน ด้วยการถ่ายทอดต่อกันไปตามอนุชนแต่ละรุ่นเพื่อจะช่วยเหลือหรือโปรดสรรพสัตว์หรือเวไนยสัตว์ทั้งปวงบุคคลที่ได้รับการสั่งสอนตามหลักธรรมนี้ ชื่อว่าเป็นผู้ได้รับพระสัจธรรมเพื่อการตรัสรู้พระสังฆายกไว้ลางกล่าวต่อไปอีกว่าพอแล้วพอแล้ว สำหรับหลักธรรมคำสอนทั้งมวลตอนนี้ไปขอขอให้มีแต่การถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนที่ฉันได้ประกาศบน มหาบัลลังก์แห่งธรรมรส เป่า ฟาเป่าถันจริง นี้อย่างเดียวเท่านั้นส่วนการรับช่วงผ้ากาสาพัดและบาทนั้นถือว่าเป็นการสิ้นสุดกันเสียที เพราะเหตุใดหรือเพราะว่าท่านทั้งหลายต่างมีความศรัทธาประสาทะยิ่งต่อหลักธรรมคำสอนของฉันโดยหลางอย่าง ข้อมูล โดยปราศจากความเคลือบแคลงสงสัยแล้วอีกทั้งท่านทั้งหลาย มีความเก่งกล้าสมบูรณ์ตลอดถึงท่านทั้งหลาย ก็สามารถเป็นผู้สืบทอดและถ่ายทอดหลักธรรม คำสอนแห่งนิกายทยานะชาหรือเซน หรือกายฉับพลันให้รุ่งไปได้ซึ่งเป็นภารกิจใหญ่หลวงยิ่งของสานุศิษย์แห่งสำนักเรา นี่คือคำพูดของท่านปรมาจารย์เว่ยหลางนะครับ ในการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายทยานะชาหรือเซนและการสืบทอดผ้ากาสาวพัสนั้นพระสังฆนายกเว่ยหลางยังได้กล่าวอ้างเจตนาของพระโพธิธรรม พระ สังฆนายกองค์ที่หนึ่ง ของจีนดังต่อไปนี้ นี่เป็นคำสอนของ ในการถ่ายทอดธรรม และการสืบทอดผ้ากาสะพัดพระสังฆนายกเว่ยหล่างยังได้กล่าว อ้างอิงเจตนาของพระโพธิธรรมพระสังฆนายกองค์ที่หนึ่งของจีนดัง ดังต่อไปนี้ ก็ขอไว้ยกไว้อ่านพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ ก็ได้ปูพื้นเกี่ยวกับ พุทธวิวัฒน์นะครับพุทธวิวัฒน์ เริ่มต้นในอินเดียสู่จีนและญี่ปุ่นววิถีพุทธแบบเซนในจีนและญี่ปุ่นนะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมก็ขอ ยุติ แต่ก่อนยุติก็อยากจะเรียนท่านผู้ฟังว่าท่านใดที่สงสัย หรืออยากจะแลกเปลี่ยนทัศนะความเห็นหรือท่านต้องการ ที่จะออบอกกล่าวเล่าสิบนะครับ ให้กับผมทราบก็ติดต่อผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ